สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เราจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้เนี่ยนักเรียนต้องจำสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะคะ หรือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงได้คำตอบเท่ากัน ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยจากที่เราทบทวนความรู้ไปนะคะ ในเรื่องของการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม นักเรียนจะต้องทราบฐาน นักเรียนจะต้องทราบสูง ซึ่งความสูงของรูปสามเหลี่ยมเราจะไม่ใช้สูงเอียงนะคะ คุณครูย้ำเสมอ เราจะไม่ใช้สูงเอียง เราจะใช้สูงตรงนะคะอ่ะทีนี้ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมจะเป็นยังไง เรามาดูนะคะ สถานการณ์แรกเขาบอกว่าพ่อเนี่ยทำกระบะทรายสำหรับเด็กไว้ที่มุมบ้าน มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดดังรูปเลย ถามว่ากระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าใด ดังรูปเราก็มาดูรูปนะคะ กระบะทรายรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ทราบได้ไงว่าเป็นมุมฉากเห็นไหมคะ สัญลักษณ์มุมฉากอยู่ตรงนี้ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย ถ้ากำหนดให้ด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากจะมีสองด้านคือด้านหนึ่งและด้านสอง ถูกไหมคะ ถ้าด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน อีกด้านหนึ่งจะเป็นสูง ถ้าด้านที่หนึ่งเป็นฐาน ด้านที่สองจะเป็นสูง ถ้าด้านที่สองเป็นฐาน ด้านที่หนึ่งจะเป็นสูง อันนี้เป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้จากรูปนี้เนี่ยนักเรียนจะกำหนดอะไรเป็นฐานหรืออะไรเป็นสูงก็ได้ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดได้ทั้งสองด้านอ่ะก่อนอื่นในเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ยเราจะมีการวิเคราะห์ขั้นอ่ะเราจะมีขั้นตอนของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอยู่สี่ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์โจทย์คือดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร ขั้นตอนที่สองไปวางแผนนะคะ เมื่อวางแผนแล้วเราก็ทำการแก้ปัญหาเมื่อแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็ตรวจคำตอบนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ขั้นตอนแรกนะคะ วิเคราะห์โจทย์ ดูสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอก ข้อนี้เขาถามว่ากระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าใด แสดงว่าโจทย์เนี่ยอยากทราบพื้นที่ของกระบะทราย ซึ่งกระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยม พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะอ่ะเราได้ทวนกันไปแล้ว ต่อมาสิ่งที่โจทย์บอก แล้วโจทย์บอกอะไรนะคะ โจทย์บอกว่าพ่อเนี่ยทำกระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมมุมฉาก ซึ่งมีความยาวนะคะ มีความยาวของด้านเนี่ยคือ สองร้อย เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนดังรูปนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา เอามาให้ครบนะคะ อย่าเอาแค่ฐานกับสูงมา เราต้องเอามาทั้งสามด้าน นะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สอง วางแผน วางแผนทีนี้เราก็มาดูว่าการวางแผนในเรื่องของโจทย์ปัญหาเนี่ย คุณครูเคยเน้นย้ำไปตั้งแต่เราเรียนเทอมที่แล้วแล้วว่า พยายามหาจากสิ่งที่โจทย์ถามแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ถามว่าพื้นที่ของกระบะทรายเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง แน่นอนว่าพื้นที่นะ สูตรการหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน คุณครูขออนุญาตใช้ตัวย่อนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องทราบความสูงและก็ทราบฐานของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราจะทราบความสูงกับฐานได้ยังไงจากที่คุณครูบอกไปคุณสมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นคือถ้าด้านหนึ่งเป็นฐานอีกด้านหนึ่งจะเป็นสูงนะคะ ด้านนี้ก็คือด้านประกอบมุมฉากนะคะ ถ้าด้านหนึ่งเป็นฐานด้านหนึ่งจะเป็นสูง ดังนั้นในที่นี้เขาให้ฐานเนี่ยคือหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็คือฐานเป็นตัวข้างล่างเลยนะคะ ให้มองฐานเป็นตัวข้างล่างเนี่ยจะง่ายนะ แล้วก็สูงเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นเราทราบฐาน เราทราบฐาน เราทราบสูงแล้ว แสดงว่าเราจะไปหาคำตอบได้แล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่เราไม่ทราบ เราก็จะไป อ่า เราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สาม คือแก้ปัญหานะคะ จากสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน เราก็แทนค่าลงไป เราก็จะได้กระบะทรายของเราเนี่ยได้พื้นที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณสูงคือเท่าไหร่ สูงคือหนึ่งร้อยยี่สิบก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็คูณฐาน ฐานคือหนึ่งร้อยหกสิบก็คูณหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ทำการตัดทอนนะคะ เราก็เอาสองตัดทอนกับสิบสองก็ได้ สอง หก สิบสอง สอง หนึ่ง สอง ก็จะเหลือแค่หกสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบได้ เก้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร เห็นไหมคะว่าหน่วย เมื่อไหร่ที่เป็นพื้นที่ หน่วยของเขาจะมีคำว่าตารางเข้ามาข้างหน้านะคะ หน่วยจะมีคำว่าตารางเข้ามาข้างหน้า แล้วตามด้วยหน่วยของข้อนั้น ข้อนี้หน่วยเป็นเซนติเมตร ก็จะได้เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ เมื่อไหร่ที่เป็นพื้นที่แล้ว จะมีคำว่าตารางเข้ามาข้างหน้านะคะ แล้วตามด้วยหน่วยของข้อนั้น อ่ะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อ้นเนี่ยตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่แรกแผ่นสังกะสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ กว้าง หกสิบห้า เซนนะคะ ดังรูปกว้างตามนี้เลย แล้วก็ยาว แปดสิบ เซน แผ่นนะคะ แผ่นรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้อ้นเนี่ยเอามาตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมดังรูปนี้เลยนะคะ ตามรูปที่เป็นสีชมพูนะคะ เอ่อ ไม่เป็นชมพูเท่าไหร่ เป็นครีมครีมเนาะ แล้วทำการพ่นสีนะคะ เมื่อตัดแล้วก็เอามาพ่นสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถามว่าอ้นเนี่ยต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าใด จากสถานการณ์นี้เราก็มาดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ โจทย์ถามว่าอ้นต้องพ่นสีพื้นที่เท่าใด แสดงว่าโจทย์อยากทราบพื้นที่ที่อ้นไปพ่นสีนะคะ โจทย์อยากทราบพื้นที่ที่อ้นพ่นสี ทีนี้อ้นเนี่ยพ่นสีเป็นรูปสามเหลี่ยม ถูกไหมคะ ซึ่งพื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ให้มาว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยกว้าง หกสิบห้า เซน ยาว แปดสิบ เซนนะคะ แล้วตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือ อ้นเนี่ยทำการพ่นสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สำคัญมากนะคะ พ่นสีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทีนี้เมื่อเราจะไปวางแผนนะคะ นักเรียนจะต้องทราบความสูงกับฐาน ถูกไหมคะ เราก็มาดูรูปภาพประกอบ ความสูงของรูปสามเหลี่ยม สังเกตว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มันเป็นเอียง เราจะใช้สูงเอียงไม่ได้ เราต้องใช้สูงตรงนะคะ ซึ่งสูงตรงตัวนี้มันเท่ากันกับความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มันเท่ากันกับความกว้างของรูปสี่เหลี่ยม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้จึงมีความสูงเป็น หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ มีความสูงเป็น หกสิบห้า เซนติเมตร ฐานนะคะ ฐานเนี่ยมันเต็มด้านยาวของรูปสามเหลี่ยมพอดี เอ้ย โทษทีค่ะ มันเต็มด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมพอดี ดังนั้นฐานรูปสามเหลี่ยมจึงเท่ากันกับความยาวของรูปสี่เหลี่ยม เราก็จะได้ฐานเป็น แปดสิบ นะคะ เมื่อเราแทนค่าลงไป แผ่นป้ายแต่ละด้านมีพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกสิบห้าคูณแปดสิบ ทำการตัดทอนเรียบร้อยแล้วได้ สองพันหกร้อย ตาราง เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ที่เป็นพื้นที่แล้ว จะมีคำว่าตารางเข้ามา แล้วตามด้วยหน่วยข้อนั้น หน่วยข้อนี้เป็นเซนติเมตร ก็จะได้ตารางเซนติเมตร แต่เราจะตอบ สองพันหกร้อย ไม่ได้ เนื่องจากว่าอ้นเนี่ยไม่ได้พ่นสีด้านเดียวนะคะ อ้นพ่นสีไปสองด้านคือด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อ้นพ่นสีไปด้านหน้าและด้านหลัง แสดงว่าพ่นสองด้าน ดังนั้นเราจะหาพื้นที่สองด้านก็คือเอาสองเนี่ยเข้ามาคูณนะคะ ทำไมเอาสองเข้ามาคูณ เพราะว่าเราหาสองด้านนะคะ เราหาพื้นที่สองด้าน ก็เอาสองมาคูณกับพื้นที่ที่เราหาได้คือสองคูณสองพันหกร้อย ก็จะได้เท่ากับ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร ก็ตอบ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตรนะคะอ่ะทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดของเรา แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า สามสิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนทำข้อหนึ่งกับข้อสอง นะคะ ให้นักเรียนทำข้อหนึ่งกับข้อสอง ไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงในสมุดเลย เสร็จแต่ละข้อตีเส้นใต้ให้เรียบร้อย ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมไว้เพียงเท่านี้นะคะ สรุปให้ง่ายๆคือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ย นักเรียนจะต้องทราบฐานนะคะ ทราบความยาวของฐาน แล้วก็ต้องทราบความสูงของ รูปสามเหลี่ยมนั้นๆนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าต้องทราบฐานแล้วก็สูงในโจทย์ข้อนั้น เราถึงจะมาทำการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้จากสูตร นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆค่ะ